โอมเดียวเดี๋ยวก็ดันได้มั่วหมดอะ
สวัสดีนะครับ พามาดูล้อพายเดี๋ยว ล้อพายเมื่อกี้มันเป็น4ใบเนี่ย
น็อตมันขาดข้างนึงเลยใส่แค่3ใบเปลี่ยน2ใบ
ใส่แค่2เหรอ
ฮะ
ใส่แค่ข้างละ2ใบ
ใช่ไปข้างนู้นน็อต
4 ใบกับ2ใบอันไหนไปดีกว่า
มันก็ถ้าฟรีจริงอะ4ใบมันก็เกาะดีกว่า
4ใบเกาะทีกว่าแต่2ใบลุยดีกว่าไหม
มันก็
มันเหมือนกัน ดีกว่าไหม
ดีกว่าถ้าชักออกนะดินไม่ขาด
อ๋อ
แต่ถ้าความนั่นจริงๆถ้าติดฟรีนี่โซ่4ใบไม่ได้4ใบมันเกาะ
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องอันนี้4ใบดีกว่า
ไอ้ที่ถอดไทยสองน็อตข้างนู้นมันขาด
อ๋อ
ขาดไปข้าง
อ๋อ เลยเหลือข้างละ 2
บ้าพลังอะไรกันนักหนา
อ๋อโอเคถ้าท่านใดสนใจก็ตามนี้ครับทักมาได้นะครับล้อพายอันนี้ใส่ดู2ใบ อันนี้ปั่นนานะครับ ปั่นไปแล้วแต่พี่เขาจะดันนะครับ โฆษณาล้อพายก่อน ขายไม่ทำคลิปเลยแล้วก็บอกขายไม่ได้
ทำไมขายไม่ได้
<laughs> โอ้โหดูดิ
มันเกี่ยวอะไรวะน่ะ
2ใบ ช่วงมันก็จะประมาณนี้นะครับ จบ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 บับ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 มันห่างอย่างว่าละท่านผู้ชมต้องเอา4ใบละดีละ มันห่างเกินนะท่านผู้ชมดูดิ ปับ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  ถ้าได้4ใบมันจะเกาะถี่กว่านะครับ4ใบก็10,500นะครับท่านผู้ชม ราคานี้ไม่ได้รวมส่งนะครับ ค่าส่งก็ 1,000 บาทนะครับส่งทั่วประเทศนะครับ นี่นะ พกติดตัวไว้นะครับไว้ดันเลน ไว้ปั่นนานะครับ รับรองว่าไปดีแน่นอนนะครับดีกว่าล้อเดิมๆแน่นอนนะครับ ถ้าดันเลนก็ถ้ามีล้อพายแบบนี้เจ้าของนาชอบนะ เพราะว่า ชั่วโมงไม่เสียฟรีนะครับ เพราะว่ามันอัตราการฟรีทิ้งนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ โอ้ดันเยอะเหมือนกันนะครับ ดูดิ ดันเลนก็น่าจะชั่วโมงนะครับดันเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ500นะครับ แต่ว่าอัตราการกินน้ำมันนี่น้อยนะท่านผู้ชม งานดันนี่ เจ้าของรถนี่ค่อนข้างที่จะเหลือตังค์เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับปั่นนาก็ ชั่วโมงหนึ่งก็ น่าจะได้หลายไร่อยู่นะน่าจะเป็น2ไร่เนาะ2ไร่3ไร่สูสีพอๆกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วดันเลนดีกว่า เพราะว่ารถจะไม่ค่อยหนักนะครับ ไง โอเคเนาะท่านใดสนใจพายก็โทรได้นะครับ 0982087412 นะครับ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะครับคนโคกรถไถทองคำนะครับหรือว่า มาที่บ้านก็ได้เนาะพิกัดอยู่ที่ ปักหมุดมาร้านรถไถทองคำนะครับใน Google Map นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเลยนะครับมาที่หน้าบ้านนะครับ ถ้าว่าไกลก็จะส่งได้นะครับ 1,000 บาท มี บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับของถึงแน่นอน โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ